สวัสดีครับ วันนี้ร้าน TD Probike นำเสนอรถเข้าใหม่นะครับ วันนี้เป็น Sportster S นะครับ หนึ่งสองห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับครับรถไม่เคยมีอุบัติเหตุล้มหรือชนนะครับ เลขไมล์ สองพัน โลเท่านั้น เดี๋ยวฟังราคากันตื่นเต้นอยู่นะครับลองดูสภาพรถโดยรวมได้เลยครับ แข้งคงแข้งเครื่องสวยเลย ดูได้เลยนะครับ เนียนๆเลยครับ แข้งเครื่องสวยเลยนะครับ ลองดูมีพักไอตัวพักนักคนซ้อนมานะครับคันนี้มีพนักคนซ้อนมาด้วยนะครับ แล้วก็ท่อนะครับเป็นของ FahRunn บ้านเรานะครับคันนี้นะครับ แต่ท่อมันลั่นจริงๆนะครับ อันนี้ผมเน้นๆเลยครับแอดมินเน้นเลยนะครับอ่ะดูเลขไมล์ติ๊กเพจติ๊กกงติ๊กเกอร์ครบเลยครับผมเดี๋ยวดูเลขไมล์กันดีกว่าครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอระบบสักครู่นะครับ เลขไมล์จะอยู่ที่ สองพันเก้าสิบ โลไมล์แท้นะครับ ฟังเสียงยนต์กันดูครับ ลั่นๆเลยครับลั่นๆเลย ฟังดีๆนะครับครับคันนี้ทางร้าน TD Probike นำเสนอขายในราคานะครับ ฟังกันดีๆนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สอง ห้า หก หนึ่ง ห้า สาม หก TD Probike นะครับ เรารับซื้อบิ๊กไบค์ไม่อั้นนะครับ เช็คกันเข้ามา TD Probike ไม่เป็นสองรองใคร ขอบคุณครับ